สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็พบกับคุณครู Kanyapak มัญญาตอ่อน ในเนื้อหารายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีความสำคัญอย่างไร หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีความสำคัญคือเป็นเครื่องมือในการสืบค้นร่องรอยของอดีต เป็นแหล่งค้นคว้าข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยนำเอาไปประกอบกับวิชาทางประวัติศาสตร์ เพื่อสร้างความเข้าใจในเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน หลักฐานทางประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็น2ประเภท คือ หลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรอง ฐานชั้นต้น เป็นหลักฐานที่มาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นจริงๆ โดยมีการบันทึกของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรง หรือผู้ที่รู้เหตุการณ์นั้นด้วยตนเอง ดังนั้นหลักฐานชั้นต้น จึงเป็นหลักฐานที่สำคัญและน่าเชื่อถือมากที่สุด เพราะบันทึกจากบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ หรือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นบันทึก เช่น จดหมายเหตุ คำสัมภาษณ์ เอกสารทางราชการ บันทึกความทรงจำ แหล่งโบราณสถาน แหล่งโบราณคดี และโบราณวัตถุ หลักฐานชั้นต้นแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเช่น สถานที่โบราณคดีต่างๆ ถ้วยโถโอชามสังคโลก ส่วนหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น จดหมายเหตุ หลักศิลาจารึก ที่มีตัวลายลักษณ์อักษรปรากฏ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา และเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต 2. หลักฐานชั้นรองหมายถึง หลักฐานที่เขียนขึ้นโดยบุคคลที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นโดยตรง โดยมีการเรียบเรียงขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์นั้นๆ ส่วนใหญ่อยู่ในรูปของบทความทางวิชาการ และหนังสือต่างๆ เช่น พงศาวดาร ตำนาน บันทึกบอกเล่า หรือผลงานทางการศึกษา จากเนื้อหาในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนคงได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สามารถนำความรู้ไปทำในใบงานได้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ